ไป มีนกทะเลเยอะเย้ย เลี้ยวไหน
เราจะตรงไป
ตรงใช่ไหม
อืมแต่เราจะเลี้ยวนี้ เพราะขี้เกียจไปข้าม
อุ๊ย
หักแล้ว
มันจะล่วง จอดก่อนจอดก่อน
ได้แล้วเนี่ย ได้แล้ว
วันนี้ทำไมไม่แน่นอ่ะ หรือว่า มันแน่นไปไม่หรอกมันมีแต่หลุม โอเค
อยากจะนำกล่องนี่ละ เนินนะข้างหน้า
เนินโรงเรียนได้หนึ่งไง
ได้แล้ว
วันนี้ ไปกลับสิบสี่โลแต่ว่า มีแต่เนิน แล้วลมมีต่างหาก
เดี๋ยวพาเนินหลายเนินมากวันนี้
ทำไมเธอไม่บอกแต่แรก
บอกแล้ว
บอกตอนไหน
บอกตอนออกมาไง
ไม่ได้ยิน
เชือกรองเท้าก็ได้มั้งเนี่ย ตอนนี้น้องที่นอนเยอะนะ ทุกโซนเลย
ก็ตึกเขาทั้งนั้นแหละ
ใช่ ดูเดี๋ยวโรงเรียนใน หนึ่งอะ ไปหมดแล้วอะ
ทุบหมดเลย
ไม่เหลืออะไรเลย ใจหายอะ ลูกเรียนมาตั้งแต่ประถมอะ เห็นไหมเขาก็พาแมวออกมาเดินเหมือนกัน ทำไมต้องทุบทิ้ง ไม่เข้าใจ
ก็มันมีโรงเรียนตรงนั้นแล้วไง
ไหมอันนี้โรงเรียนประถม
อันนั้นโรงเรียนมัธยมเหรอ
ประถมด้วย
ไม่ตรงโน้นอ่ะ
ตรงไหน
ใกล้ที่พัก
ฝั่งทางโน้นน่ะมัธยมต้นไง เหนื่อยไหม
เหนื่อย มันมีแต่เนินเนินเนิน
มันมี มหกรรมเนินอีก
กี่ที่
หลาย หลายเนินเลย
โอ้ไม่บูดา
เนี่ยโรงเรียนตอนที่เรียน เอส พี
อันนี้อะไรเนี่ย
โรงเรียนนะเนี่ย
ใช่เหรอ
เออตอนนี้มาเรียนใหม่ๆอ่ะภาษาเรียนที่นี่ ตอนนี้เป็นอพาร์ตเมนต์แล้ว
ลงเนินแล้วก็จะสบายหน่อย
เนี่ย ดูวัวดิ
อ๋อนกก็คือบรุน
ใช่ ที่เราไปปั่นแล้วก็อ้อมไปทางนู้น เราจะเลี่ยงโดยที่ไม่ต้องขึ้นเนินเราจะเข้าตรงนี้
นั่นแหละคือขึ้น
ไม่เดี๋ยวขึ้นแป๊บเดียว ตรงนี้ต้องดูรถ
ว่าไม่มี
อืม
ขึ้นแต่เขาวันนี้ ขึ้นแต่เขาไม่ขึ้นเราบ้างเลย
เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยว่าเพื่อนเก่าอยู่ไหม
คนกวงหัวงมีเพื่อน เยอะ
มีเพื่อนเยอะใช่มีเพื่อนเยอะมากอยู่กระจายทั่วเลย
มีแต่เพื่อนคนสวีเดน
ไม่มีในไทยครับ
ในในในนอน
ไม่แค่พูดเฉยๆมีคนคุยกันเยอะ เพื่อนน่ะ เนี่ยเขา เอออันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะ เขาทำเหมือน เกสต์เฮาส์
อืม ดูเลนจักรยานดิ
ดูดิ ไม่อยู่ครับ เขาไม่มีบ้าน ทำอย่างนี้ก็สวยนะ
แต่มันก็คือห้องแถวดีๆเนี่ยแหละ
ใช่แต่เขาทำแบบทรง
ส่งมาให้มันเหมือนห้องแถวเกินไป
เออเป็นเหมือนบ้าน บ้านทาวน์เฮาส์อ่ะ อุ๊ย หนูใส่ซอสน้อยเปล่า ต้องชิมดูอ่ะลูก ก็ใส่ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ du ska ha chili. Chili, ja, taco chili också. Men det behöver inte vara så jävla orange. Nej, det behöver inte vara orange nu. Ja, jag är ute och cyklar nu. Hej.
Hi guy, today we gonna go to I don't know name city
Tack Mara. Tack
Saxemara.
Mara.
Take bicycle. Today not easy because have mountain a little bit, no a little bit, a lot. เราก็จะเจอน้องวัว เดี๋ยวล เนินแล้วนะ
มันทำผัดไทย แต่ทำไมมันไม่เป็นสีส้ม
บอกให้เอาสีผสมอาหารใส่
เวลาบอกให้มาดูว่าทำยังไงไม่ดู
ดูก็แคนพุท ซอสมอสิครับ
ก็บอกว่าใส่ซอสหนูใส่เยอะแล้วก็บอกว่านี่ห้าหลอน ห้าหลอน
วะ
ไอ้ ราสเบอร์รี่
สุกยัง
สุกแล้ว
บน บน
จะเก็บจริงเหรอ
จริง นี่ไง
ก็มันนี่ไงนี่ก็ใช่
ใช่ มาดูเหตุผลที่เรา จะต้องจอด รู้ไหมว่าเราเจออะไร เราเจอราสเบอร์รี่ครับ สุกแล้ว
โอ้ลูกใหญ่นะเนี่ย นี่ ต้องวนรถกลับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยขากลับ
เอาจริงมันเหมือนแบล็คเบอร์รี่นะ แต่ราสเบอร์รี่อร่อยกว่า หอมกว่า
อืม
เออ
จะหอม
ไอ้แบล็คเบอร์รี่มันมีเม็ด เม็ดใหญ่ไง แต่อันนี้เม็ดเล็ก ไปเดี๋ยวเราไปปั่นต่อ
แต่มันมีอยู่ ทุกเม็ดเลยนะ
ไปครับ เราไปต่อ
จะไปต่อหรือพอแค่นี้
สีไปต่อ
โอ้ยขับทาง
อันนี้ออกนอกเมืองทางก็จะกันดารหน่อย
ไม่เขา วางท่ออะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ ใช่ใช่เคเบิล
เออ
แล้วก็ไม่ลาดให้ดี
เขายังไม่เสร็จ เขายังทำไม่เสร็จ
นี่ไง อันนี้แอปเปิ้ล โอ้ยแอปเปิ้ลดกมากแอปเปิ้ลป่า แอปเปิ้ลเกิดธรรมชาติ ดกจริงๆ ดูแลววันนี้เก็บแอปเปิ้ลไปอันนี้ดีกว่า กินกับพริกเกลือ
นี่ไงเยอะแยะเลย ราสเบอร์รี่ เต็มเลย โอ้ เราจะกลับทางเดิมไหม
เราได้แหล่งใหม่แล้วครับ
เรากลับทางเดิมดีกว่าเดี๋ยวเลี้ยวนะ เลี้ยวขวา ทำไมเอาเอาดินมาตากอะ ขี่ไปต่อ ที่ว่าพ่อทำนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นเนินอีกเนินหนึ่ง อย่างใหญ่อะเนิน
อันนี้ใช่ไหม
ฮะ
เนี่ย ทัสมอลใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่อันนี้ทางไปตาเก็ต อีกอ้อมอีกทางหนึ่ง ซักสมอราอยู่ตรงโน้นยังไม่ถึงไกล ไกลครับ
วันนี้มันขึ้นเนินมันเลยเหมือนเหนื่อย
เดี๋ยวมีเนินแล้วเนี่ยนะ
เดินอีกแล้ว
จะเนินหลายเนินมาก
เนินหินแหบ เนินหนองฮี
ต้องอดทน
เนินหีห่าว เมื่อวานก็ไกล วันนี้เนิน
วันนี้ก็ไกลนะ ก็ไม่ได้ใกล้นะ
ไปกลับสิบสี่กิโล
ไม่สิบสี่ยี่สิบหก สิบหกครับ เดี๋ยวจะพาอ้อมด้วย
สิบหกหวยออก ไม่หมดเลย
โอ้โหมีสมอมีสมอ
อะไรนะ
ดูบ้านหลังนี้สิ
บ้านเนี้ยรวย
เพิ่งสร้าง
รถแม่งสามคัน แต่ตอนนี้ปวดขี้
เอา
ไปได้ ระดับหนึ่ง
โอ้ my god จะได้ไหมเนี่ย
โอ้ ไปซะ No I have five level now level one
แล้วก็ต้อง บอกเขาไหม
a little a little bit more to level two. <laughs> พอเริ่มแห้งพวกเฟิร์นมันก็จะเริ่มตายแล้วเนาะ
ใช่เดี๋ยวถ้าฝนมา
เพราะว่าฝนมันหมด
แต่
ถ้าฝนมามันก็จะเขียว
เขียว
ฟื้นคืนชีพ
มันไม่ตายนั่นน่ะมันแค่แบบ อยากเข้าไปดูหาดไหม
ไม่เอา
ไม่เข้าใช่ไหม
ไม่เข้า
ทางงานเรา non stop นะ
ไปให้ถึงเป้าหมายก่อน เป้าหมายเราคือ Saxemara มีเห็ดนะเนี่ย
ค่ะ
เห็ดเหลือง
เนี่ยถ้า ถ้าหาดจะเข้าตรงนี้ ก็แยกข้างหน้า
มามามือสบายหน่อย
อุ้ย อย่างเร็ว
โคตรไว
Stop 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 เดี๋ยวเราจะข้ามถนน เดี๋ยวจะข้ามถนนแป๊บนึงแป๊บนึงมีรถเปล่า เราต้องให้อ๋อไปโอเคเขาเลี้ยว
ปั่นไปไหน
ปั่นเลี้ยวเลี้ยวซ้าย
ไม่รู้ทางแต่เสือกอยากนำ
นี่ ซักเซอร์มอระ
ซักสมอ ระ
สองกิโลจากนี่ไป
ชิวๆสองกิโล เมื่อวานก็จากแยกไปอัสปันก็สองกิโล โอ้ลงเนินเมื่อกี้โคตรมัน
ถึงถึงได้ต้องเอาหมวกมาด้วยไง
ปล่อย
พอรู้ว่าเส้นเนี้ย
ปล่อยมือได้สบาย
เส้นนี้นี่แบบไม่ได้อ่ะ ก็เนี่ยขับรถมาส่งไอ้หนึ่ง เขามีเพื่อนอยู่ซอยนี้แหละเขาขับขึ้นไป ตอนมันอายุสิบ สิบห้าสิบหกมั้ง ตอนนั้น
ขากลับอะดีลำบาก เนินยาวด้วยเมื่อกี้อะ
หรือว่าเราจะไปทางอื่น
ไปทางอื่นใช่ไหม
ใช่
You know
เราจะไม่กลับทางเดิมแต่เรารู้แล้วว่า
You know lie
ราสเบอร์รี่อยู่ตรงไหน
ที่ปั่นนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ท่านผู้ชม สำรวจ ป่าที่จะเก็บของป่าครับ แต่ราสเบอร์รี่ต้องรีบเก็บนะเพราะตอนนี้เขาสุกแล้ว เดี๋ยวอีก
มันจะร่วงหมด
อาทิตย์หน้าก็น่าจะหมดแล้วมั้ง
นี่ตรงนี้ก็ราสเบอร์รี่นะเนี่ยดง ใช่ เนี่ย
อืม
เห็นไหม อันนี้ลูกเล็ก
แต่มันมีหนามไงประเด็น
อันนี้ลูกเล็ก
พอราสเบอร์รี่หมดก็จะเป็น แบล็คเบอร์รี่
นี่ไงอูนี่
มันต่ำไป ฉี่หมา
ไม่ต้องพูดมาเราชี้ก้นนี่แหละ ถ้าอยากเก็บต้องไปบ้านออเน่เนี่ยเป็นดงเลย
บ้านนอนนี่แบล็คเบอร์รี่ไม่ใช่เหรอ
ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ด้วยแบล็คเบอร์รี่ด้วยเขามีสอง แบบ
อะไรวะ
หอบแล้วเนี่ย
สองกิโลไม่ไกลนะ แต่มันขึ้นเขาเนี่ยแหละ
ใช่มันขึ้นเขาลงเขา เนี่ยตอนนั้นปั่นตอนหน้าหนาวอ่ะปั่นมาเนี่ย เส้นเนี่ย ในคนที่วิ่ง เหมือนเขาซ้อม เล่นสกีอ่ะ
อืม
มันไม่ได้ยินไงมันเปิดหูฟัง ไอเราก็พยายามแบบ
กลิ้งกลิ้ง
พยายามแบบ ไม่อยากให้เขาตกใจอ่ะ แต่พอขับผ่านไปแล้วใจเขาหล่นเลยก็บอกโอ้โห ฉัน ก็ฉันก็กลิ้งกลังกลิ้งกลังแล้วก็ไม่ได้ยิน
มันกลับเราทำไมวะ เราต้องปั่นหนีมัน
ขับเลยสิ
มันจะปล้นเราแน่ ปล้นได้ไม่มีอะไรให้
เนินต่อขับเนินต่อ
มันไปดักเราข้างหน้าแน่ๆโทรหาตำรวจ ดูหนังเยอะไปปะวะ น่าจะมีเห็ดนะ
นี่แหละ เราไม่
แต่มันไม่ มันไม่ตกนะถ้าคืนนี้ตกพรุ่งนี้รับรอง ตรึม
อะไรตรึม
เห็ด
รู้ รู้ได้ไงว่าเห็ดตรึม
เอาก็หลังฝนตกไง มันก็ชื้นทั้งคืนรับรอง ตอนเช้าเพียบ เชื่อหวยเรื่องเนี่ยเรื่องอยู่มาสิบกว่าปีแล้ว
อยู่เท่าเราเลย เราก็อยู่มาสิบห้าปีนะ
แต่ไม่เคยเก็บเห็ด
แต่ไม่เคยเก็บเห็ด
เนี่ยมีแต่ทางที่คนเขามาเก็บทั้งนั้นแหละ
เนี่ยน่าจะมี เสียจริงๆเลย
บ้านเรานี่น่าจะอยู่แถวนี้เนาะไม่ต้องไปข้อสามไกล เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย คนเดียว ไม่มีบลูเบอร์รี่เลย
มันไม่ใช่ดง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้ความจริงแล้วใกล้แล้ว เข้าสู่เขตชุมชนแล้ว นี่ไงเขียนป้ายบอกแล้วเนี่ย
สัสมอระ นึกว่าอีแดงคันเก่า
ใช่
หนึ่งสามสี่ใช่ไหม
สามหนึ่งสี่
แซฟเหมือนกันปะ
ไม่ เออ อะไรวะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ถูกหวยเพ่อไอ้แดงเลยนะ ไอ้วันที่ถ่ายวิดีโอขูดหิมะไง ก็เลยเอาทะเบียนแดงไปซื้อ ถูกเฉย เหลือตอร์ปิโดเนี่ยตอร์ปิโดไม่ให้หวยสักที
อย่าอย่าไป เรียนเสียงครับ แง่